โลยังไงให้ได้เปรียบมาดูคลิปนี้ยังไงก็ไม่เสีย สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับสายสี่ไฮโลไฮเทควันนี้นะครับผม ก็จะมารีวิวฝาจอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเอาจอมาดูเลย ว่าความชัดจะขนาดไหน นะครับดูได้เต็มวงนะครับผม นะฮะความชัดเจนนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับฝา
โอเคครับ ผมก็รีวิวข้างต้นให้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งฝาจอร้านผมนะครับ แตกต่างจากร้านอื่นยังไง คือฝาจอร้านผมชาร์จไว้เอาไปลงงานนี้เราสามารถอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง
นะครับ
แล้วดูได้ สิบ เมตรถึง สิบห้า เมตร ซึ่ง
ฝา
ธรรมชาติของฝาจอนี้ดูได้ระยะวงนะครับ
นะฮะ
แต่ ของทางร้านเราดูได้ สิบ เมตรถึง สิบห้า เมตร แล้วความชัดล้านเปอร์เซ็นต์แม่เหล็กจับไม่ติด ดูนะครับแม่เหล็กจับครับไม่ติดนะครับ
จะไม่ติดล้างนิ่ม
จับไม่ติดหลังนิ่มนะครับ
นะครับผม
หลังนิ่มนะครับไม่มีซึ่งฝาจอรุ่นเก่า เวลาเราเลิกเล่นเราต้องเอานี่เอาแม่เหล็กติดไว้นะครับ แบตมันถึงจะไม่หมดแต่รุ่นใหม่นี้เราไม่ต้องใช้ครับของเราไม่มีเลยครับ
นะครับ เวลาเลิกเล่นแค่หงายฝาแค่นั้นเลย
เวลาเลิกเล่นเราก็หงายฝาไว้อย่างนี้ครับ
นะครับ
นี่ครับหงายฝาไว้ครับ ชุดก็มีแค่นี้นะครับชุดมีสามชิ้นนี่ครับ สนใจก็ทักมาเลยนะครับ
นะครับ อ่า
สายสี่
ลอง
ไฮโลไฮเทคครับ